สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford Ranger นะคะ กับครูจูนฟอร์ดแจกแหลก วันนี้เรามีตัวสี่ประตู XLT นะคะ จำหน่ายอยู่ที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ค่ะ มาดูค่ะว่าตัวนี้เราจัดองค์ทรงเครื่องอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สัญลักษณ์ก็คือจะมี แอล อี ดี รูปตัว C อยู่ แม็กเราเลือกเป็น สิบแปด ให้ลูกค้า สีเทาดำนะคะ สติกเกอร์ wrap เป็นสติกเกอร์ Raptor นะคะ ตัวนี้แบบเดียวกับสติกเกอร์ที่ติดอยู่ใน Raptor เลยนะคะ ชุดด้านหลังนะคะ เราทำเป็นสีดำให้ลูกค้า ตัวกันชนท้าย ครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถ ไฟท้ายเนี่ยเรามีขนาดใหญ่ทำให้เวลาเบรกเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ครอบมือท้ายนะคะ เราก็ทำเป็นสีดำด้านให้ลูกค้า ซุ้มล้อ แม็กยางเป็น สิบแปด ซุ้มล้อ หก นิ้วมี ตัวนี้เป็นชุดเลยนะคะ กับตัว F หนึ่งห้าศูนย์ ชุดครอบรวมต่างๆ ไม่ว่าจะครอบฝาถังน้ำมัน ครอบมือเปิด เบ้ามือจับ ครอบแก้ม ครอบกระจกมองข้าง เราเปลี่ยนเป็นสีดำให้ลูกค้า เดิมๆรถเป็นสีเทาดำนะคะ ครอบไฟหน้า ครอบไฟท้าย ชุดคอนโซลด้านล่างนี้นะคะ กันชนมันเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ราวหลังคาลูกค้าเลือกเป็นสีดำ ครอบไฟหน้านะคะ กระจังหน้าเลือกเป็นแบบของ Raptor เลย F O R D Ford เนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีดำหรือว่าจะเอาสีแดงนะคะ มาดูภายในกันต่อค่ะ ภายในเราทำเบาะหนังเบาะดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่นะคะ มีความแข็งแรงคงทนมาก งานค่อนข้างเนียบนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เราจะมีจอ Android มากับตัวรถอยู่แล้ว ก็คือจอขนาด แปด นิ้ว มีปุ่ม Cruise Control นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เห็นไหมคะ มีจออยู่ มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ มาจากโรงงานเราวารันตี สาม ปีแสนโลเลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆ เป็นเบาะผ้าค่ะ บางคนก็ชอบเบาะผ้า บางคนก็ชอบเบาะหนังนะคะ แล้วแต่สะดวกการใช้งาน งานค่อนข้างเนียบมาก เบาะผ้าก็ดีอย่างเวลาเราเข้าไปนั่งแล้วมันไม่ร้อนนะคะ เวลาโดนแดดแล้วเราไปนั่งมันไม่พองก้น เบาะหนังก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ มีปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ค่ะ ไม่ได้แต่งเยอะ จมูกเป็นหนึ่งชั้นนะคะ แบบสีเดียวกับตัวรถและดำด้านตัดตรงกลาง ถ้าใครชอบสนใจก็ลองแอดไลน์มาถามได้ค่ะ ที่เบอร์ครูจูนเลย ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือแอด ไอ ดี ไลน์มาได้ค่ะ Ford ปทุมค่ะ F O R D Ford ปทุม P A T H U M แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ดูรอบคันกันอีกทีหนึ่งค่ะ ที่โชว์รูม ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ